ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเสนอเมนูผัดคะน้าหมูพี่น้องนี่มื้อนี้มีเมนูผัดคะน้าหมู เตรียมไว้พี่น้องหั่นเตรียมไว้สำเร็จเรียบร้อยมีคะน้า ด้วยกระเทียม พริกแดงจินดาหั่นหั่นไว้พี่น้อง ไป ไปติดตาม การผัดกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ขั้นตอนแรก เผากระทะพี่น้องแล้วน้ำมันลงไป นี่พี่น้องกระเทียม ใส่ไปเลย เผ็ดลงไปพี่น้อง ทอดเจียวให้มันหอม ภายหลังที่ว่าทอดกระเทียมพี่น้อง กับเผ็ด กับค่อยๆ ให้กลิ่น กระเทียมหอมนี่ เอาซีนซีนจะเป็นซีนสันคอพี่น้อง ซีนอ่าซีนหมู มีกลิ่นมันนิดๆลงไปเลย เออ หลังจากนั้นเราก็คั่วพี่น้อง ผัดให้ซีนมันสุก นี่ ผัดให้ซีนมันสุกพอประมาณ หลังจากนั้น ไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยพี่น้อง นี่ ซอสหอยพี่น้อง นี่ พริกไทยลงไปพี่น้อง อันนี้ผสม นี่ หัวเข้าไป น้ำตาลพี่น้อง เล็กน้อย เนาะให้ลังที่ ผสมปรุงเข้ากันสำเร็จแล้วก็ล้นพี่น้อง ลงรอถาซีนสุกแล้วก็เลยเอา ให้ลังที่ว่าซีนหมูสุกแล้ว เอาคะน้าลงไป สูตรนี้ถือว่าทำกินเองที่บ้านพี่น้อง ผัดคะน้าหมู ก็สิประมาณนี้ ทำกินเองที่บ้านแบบง่ายๆประหยัดงบดีพี่น้อง ประมาณนี้รอถ่าผัก นิดเล็กน้อย ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย รอถ่าแป๊บ นี่ ประมาณนี้ ไป นี่พี่น้อง ผัดคะน้าหมูพี่น้องสำเร็จเรียบร้อย มามาเบิ่งเลย จ้าลงไป ถ่ายรูปไหมตอนนี้ มา เรียบร้อยพี่น้อง เมนูนี้ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง สำเร็จเรียบร้อยผัด เนี่ยผัดผัดคะน้าหมูพี่น้อง สำเร็จเรียบร้อย หน้าตาก็ประมาณนี้พี่น้อง มือใหม่หัดทำ แบบทำกินเองที่บ้าน ประหยัดงบ มาแซ่บๆกันทุกคน